ไปดูมาตรการสร้างแรงจูงใจให้คนในประเทศหันมามีลูกมากขึ้น เรากำลังพูดถึงญี่ปุ่นค่ะ ประสบกับปัญหาอัตราการเกิดที่ต่ำลงติดต่อกัน และบวกกับที่ว่าประเทศญี่ปุ่นก็เป็นสังคมผู้สูงอายุนะคะ ตอนนี้ขาดแคลนคนหนุ่มสาว เด็กก็ไม่ค่อยจะเกิดสักเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยจะมีลูกกัน ล่าสุดญี่ปุ่นก็เลยงัดมาตรการนี้ออกมาก็คือ ครอบครัวไหนที่มีลูก3คนขึ้นไป เรียนฟรีในระดับอุดมศึกษาตั้งแต่ปี 2025 ค่ะ สื่อท้องถิ่นของญี่ปุ่นค่ะรายงานเมื่อ 7 ธันวาคมที่ผ่านมาว่ารัฐบาลญี่ปุ่นกำลังเสนอโครงการใหม่ เพื่อต่อสู้กับอัตราการเกิดในประเทศที่กำลังลดลงอย่างมาก โดยโครงการใหม่นี้นะคะเป็นการเสนอให้ครอบครัวที่มีลูก 3 คนขึ้นไป และไม่จำกัดเพดานรายได้ ได้รับสิทธิ์ในการยกเว้นการจ่ายค่าเล่าเรียนในระดับมหาวิทยาลัย หรือวิทยาลัยระดับต้น วิทยาลัยเทคนิค และสถาบันการศึกษาอื่นๆ จุดมุ่งหมายของโครงการใหม่นี้มีขึ้นเพื่อจะให้ครอบครัวในญี่ปุ่นมีลูกได้มากขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้น ตลอดจนจะได้ไปช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาของลูกๆ จริงๆเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยนะคะเขาก็มีนโยบายเรียนฟรีในระดับชั้นอนุบาล ระดับประถมศึกษาไปจนถึงระดับมัธยมต้น แต่ว่าในระดับที่สูงกว่านี้ เช่น ในระดับมหาวิทยาลัยนะคะซึ่งต้องใช้เวลาเล่าเรียนหลายปี แล้วก็ต้องมีการจ่ายค่าเทอม มีค่าใช้จ่ายมหาศาลเหมือนกันขณะที่มาตรการใหม่นี้นะคะจะรวบรวมความคิดริเริ่มไว้ในแพ็กเกจที่เรียกว่านโยบายยุทธศาสตร์อนาคตของเด็ก ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของมาตรการที่ไม่เคยมีมาก่อน เพื่อจะรับมือกับอัตราการเกิดที่ลดลง แล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีการตัดสินใจกันในการประชุมคณะรัฐมนตรีภายในสิ้นเดือนธันวาคมนี้ แล้วก็อาจจะเริ่มบังคับใช้ได้ในปีงบประมาณ 2025 นี่ก็ถือว่าเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดเลยนะคะในชุดมาตรการสร้างแรงจูงใจให้คนญี่ปุ่น มีลูกหลายคนรวมไปถึงช่วยเหลือครอบครัวที่มีลูกเยอะ อย่างโชทาโร่อิทายะค่ะ คุณพ่อลูก3ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านไอทีก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ และถ้าหากว่ามาตรการนี้บังคับใช้ครอบครัวของชาวญี่ปุ่น อย่างอิทายะเนี่ยก็จะได้สิทธิ์ที่ลูกๆของเขาจะได้รับการศึกษาในระดับอุดมศึกษาฟรี ซึ่งตรงนี้ก็จะช่วยคลายความกังวลเรื่องค่าเล่าเรียนลูกทั้ง3คนของเขาไปได้ค่ะ
I worry about the tuition costs of my three children, so I think the policy is very good. However, it limits who can benefit. I think smaller families should be included as well.
ดูค่าใช้จ่ายสักหน่อยนะคะว่าค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูลูกในญี่ปุ่นเนี่ยตามข้อมูลของทางการญี่ปุ่นเนี่ยนะคะคือเขาบอกแบบนี้ว่ามันรวมไปถึงค่าใช้จ่ายต่างๆ อย่างเช่น ชมรมสังคมและกีฬาโรงเรียนกวดวิชา แล้วก็ค่าใช้จ่ายในด้านการศึกษา รวมไปถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆ อาจมากกว่า 200,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือเกือบ 7 ล้านบาท และค่าเล่าเรียนของมหาวิทยาลัยโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 5,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือเกือบ 175,000 บาทต่อปี ขณะที่ปัจจุบันเนี่ยมีเด็กน้อยกว่า1ใน4ในญี่ปุ่นนะคะอยู่ในครอบครัวที่มีขนาดใหญ่พอที่จะมีคุณสมบัติเข้าโครงการนี้เพราะว่าครอบครัวคนญี่ปุ่นไม่มีเวลาและเงินที่ดูแลลูกได้มากกว่า2คน คือหมายถึงว่าครอบครัวญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่ได้มีลูกเยอะนะคะมากกว่า2คนไม่ค่อยมีเท่าไหร่ส่วนจุดอ่อนของโครงการนี้ เมื่อลูกคนแรกสำเร็จการศึกษาหรือว่าเริ่มทำงานหลังจากอายุ 22 ปี อีก2คนก็จะไม่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับโครงการนี้แล้วเช่นเดียวกับเด็กที่ทำแกปเยียค่ะ แกปเยียก็คือเว้นช่วงระยะเวลาก่อนเข้ามหาวิทยาลัยก็คือหมายถึงจบม.6 ปุ๊บก็ไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยต่อทันทีก็คือจะพักก่อนแป๊บหนึ่งนะคะหรืออาจจะปีหนึ่ง2ปีก็ว่ากันไปตรงนี้ก็อาจจะขาดคุณสมบัติในการเข้าโครงการนี้ด้วย นอกจากนี้ยังมีบางส่วนกังวลถึงความยั่งยืนของการบังคับใช้นโยบายนี้ก็เลยทำให้ผู้เชี่ยวชาญเหมือนกันค่ะเขาตั้งคำถามบอกว่าโครงการใหม่นี้มันจะใช้ได้ผลมากน้อยแค่ไหนค่ะ
I also hear concerns that if people have babies now, the program may not be in place anymore by the time their children enter university in 20 years. They fear the policy may not be consistent as governments change and that they'll have more children without getting the promised benefits.
หลายคนนะคะก็เรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงในสังคมญี่ปุ่นที่จะช่วยให้คนทำงานสามารถใช้ชีวิตได้อย่างอิสระมากขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ สำหรับญี่ปุ่นนะคะเผชิญกับอัตราการเกิดที่ลดลงอย่างต่อเนื่องเมื่อสิ้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมารัฐบาลญี่ปุ่นเปิดเผยตัวเลขอัตราการเกิดของประชากรในญี่ปุ่นซึ่งรวบรวมตัวเลขทั้งคนญี่ปุ่นแล้วก็คนต่างชาติที่พำนักอยู่ที่นั่นตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะถึงมิถุนายนของปีนี้พบว่ามีประชากรเพิ่มขึ้นทั้งหมด 371,052 คนลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อนถึง 3.6% อัตราการเกิดของผู้คนในญี่ปุ่นที่ลดลงอย่างต่อเนื่องทำให้คาดการณ์ได้ว่าตลอดทั้งปีนี้จะมีเด็กเกิดใหม่ต่ำกว่าเป้าหมายที่รัฐบาลวางเอาไว้คือ 800,000 คนและคาดว่าจะต่ำกว่าการเกิดในปีที่แล้วที่มีทั้งหมด 799,728 คนซึ่งก็ถือว่าเป็นอัตราการเกิดต่ำที่สุดเป็นประวัติการณ์จากการวิจัยของมหาวิทยาลัยเมจิกักวินค่ะพบว่าประชากรของญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะลดลงมากถึง 20% ภายในปี 2050 ค่ะ